วันนี้เราจะไปไหนกัน หลับ ปัญหาก็คือหลับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่วัดหนองไก่เถื่อน วันนี้เราจะไปเที่ยวกันค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
มา
สวัสดีครับ วันนี้เราว่างจากการขายของนะครับ ไม่ได้ออกขายของ เราจะไปทำบุญกันนะครับ ตามที่แพลนกันไว้ว่าวันนี้จะเราจะไปวัดหนองไก่เถื่อนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
ยืนดี ๆ สิ
ไม่รู้จะไปไหนก็เที่ยวใกล้ๆบ้านก่อนครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อย เดี๋ยวไปดูเรื่องราวในคลิปกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับผม let's go
ได้เห็นรอยยิ้มลูกแล้วก็ลืมความเหนื่อยไปเลยเนาะ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องอ๊อดอึดอัดเที่ยวไปเรื่อย <laughs> วันนี้ไม่ได้ขายลูกชิ้นครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดหลังจากขายลูกชิ้นมาหลายวันติดๆ ทั้งสภาพอากาศที่ไม่ค่อยจะเต็มใจ ฝนตกหนัก และร่างกายที่เหนื่อยล้า เหนื่อยชนิดที่ว่าแทบไม่ได้พัก <laughs> เลยขอหยุดพักหนึ่งวันครับ แล้ววันหยุดแบบนี้แฟนไม่พลาดครับ ชวนไปทำบุญกัน วัดที่เราจะไปกันวันนี้ชื่อว่าวัดหนองไก่เถื่อน อยู่ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี วัดเก่าแก่บรรยากาศดี คนแถวนี้รู้จักกันดีเลยครับ พอขับรถมาสักพัก แฟนพูดขึ้นว่า หิว
มาครับ กินข้าวน้ำกัน เสียบลก
ก็อย่างที่โบราณเขาว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง <laughs> กินอิ่มแล้วก็ออกเดินทางกันต่อ บรรยากาศระหว่างทางก็ชิวๆรถไม่ติด ฟ้าเปิดลมดี ลูกก็นั่งเพลินมีของกินพร้อม <laughs> สารพัด
ถึงแล้วครับ หลับ ปัญหาก็คือหลับ เดี๋ยวรอลูกตื่นครับ เดี๋ยว ค่อยลงไปทำบุญกันครับผม เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศ รอบๆให้ดูก่อน ไปกันเลยครับผม Let's go
มาถึงแล้วครับ วัดหนองไก่เถื่อน สงบร่มรื่นสุดๆ ด้านในมีพระอุโบสถที่สวยมาก วัดหนองไก่เถื่อน วัดดังแห่งอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังศรัทธา และความเชื่อแบบสายมูแบบจัดเต็ม อีกหนึ่งจุดสำคัญที่ไม่ควรพลาดเลย คือวิหารหลวงปู่โสภา ท่านเป็นพระเกจิชื่อดังที่หลายคนเรียกว่าเทวาแห่งโชคลาภใครอยากดวงดีมีโชค ลองแวะมากราบท่านดูนะครับ แต่น่าเสียดาย ผมไม่ได้ถ่ายบรรยากาศบนวิหารมาให้ดู เพราะมือถือแบตเตอรี่หมดก่อน <laughs> ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อจะมีงบในการซื้อกล้องดีๆ มาถ่ายสักตัว <laughs> กิจกรรมยอดฮิตของที่นี่ก็มีทั้งการปิดทองลูกนิมิต การรอดอุโมงค์ใต้โบสถ์รวมถึงการทำบุญสังฆทานที่จัดอย่างเป็นระเบียบ สายบุญสายมูมาแล้วรับรองไม่ผิดหวัง วัดแห่งนี้ไม่ได้มีดีแค่เป็นวัดเก่าแก่เท่านั้นนะครับ แต่ยังโดดเด่นด้วยอุโมงค์ถ้ำเอราวัณที่ซ่อนอยู่ใต้โบสถ์ภายในมีองค์พระแก้วมณีแดง หลวงปู่ทวด และพญากุมผี ผู้คนเชื่อว่าการรอดถ้ำและขอพรจะช่วยสะเดาะเคราะห์ เสริมทรัพย์ และปลดหนี้ได้ นอกจากนี้ยังมีองค์พญาครุฑทศยันมหาราช ตั้งตระหง่านอยู่หน้าวัด ผู้คนแห่กันมาขอพรเรื่องโชคลาภการเงินและอำนาจบารมี เรียกได้ว่าศักดิ์สิทธิ์สมชื่อจริง ๆ ครับ บรรยากาศร่มรื่นสงบ มีที่จอดรถและร้านค้าโดยรอบ แถมเข้าได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ใครที่มีโอกาสผ่านมาชลบุรี อย่าลืมแวะมากราบพระขอพรเสริมบุญที่วัดหนองไก่เถื่อนอำเภอพนัสนิคมกันนะครับ ขอบคุณตัวเองที่หยุดพัก ขอบคุณลูกที่ทำให้พ่อมีแรงฮึดสู้อีกครั้ง คลิปนี้ก็จะสั้นประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
มาถ่ายกับพ่อก่อนเร็ว
บอ
โอ้ย โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อย ทำบุญกันเสร็จแล้ว ก็จะได้เวลาเดินทางกลับ คลิปหน้าจะไปที่ไหนก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ คอมเมนต์กันมาได้ มีที่ไหนแนะนำหรือว่าสถานที่ที่เที่ยวหรือพาลูกเที่ยวได้ แนะนำผมมาได้ครับผม สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ